บ้านหลังนี้ก็คือสร้างมาแล้วประมาณ 30 ปี สมัยตั้งแต่คุณพ่อสร้างมาด้วยพื้นที่โดยรวมประมาณ 30 ไร่นะครับ แล้วก็มีสโมสร ซึ่งตัวบ้านจริงๆ ก็จะเป็นตัวที่อยู่อาศัยจริงๆ คุณพ่อชอบโทนสีประมาณน้ำตาลหรืออะไรพวกนี้ครับ แล้วทีนี้ปุ๊บก็หลังๆมานี่คือมันไม่ค่อยเข้าเทรนด์ทันสมัยเท่าไหร่ ก็อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์หรืออะไรที่มันทันสมัยมากขึ้น แต่เคยเอาพวก modern เข้ามาใส่แล้วมันไม่รอดจริงๆ บางอย่างก็ดูมีความเป็น modern นะครับ อย่างเช่น chandelier ของ Baccarat อย่างเงี้ยครับ ก็ดูใช้ได้นะครับ มันก็ดูเข้ากันในบางส่วนนะครับ บางส่วนมันก็ไม่ได้จริงๆ มี interior คนหนึ่งที่รู้จักกันนะครับ ก็เลยเสนอว่าเราควรจะใช้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาแทรกมาวาง mood and tone อะไรให้ดูเข้ากันกับสิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่แล้วนะครับ เราไม่ควรที่จะรื้อหรือทุบออก หลังๆนี้ผมก็จะใช้เป็นของมาใส่เข้าไปมากกว่าครับ ก็จะเป็นพวกเอามาลาไคต์เข้ามาอย่างเงี้ยครับ เอามาใส่เข้าไว้ตามส่วนต่างๆของบ้านให้ดูมีสีสันมากขึ้นตามสีที่ชอบเนี่ยครับ ส่วนหลักๆจริงๆตัวผมเกิดวันพุธผมก็จะชอบในส่วนของสีเขียว ส่วนห้องอื่นๆบางคนเขาก็อย่างน้องๆบางคนก็มีไอเดียเขาก็จะแต่งในบางส่วนบ้างนะครับ ที่บ้านจะชอบแนวเกี่ยวกับสปอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะว่ายน้ำเวลาน้องๆรวมตัวกันหรือว่าบางทีน้องคนที่3นะครับ ซึ่งปกติใช้ชีวิตอยู่ที่ลอนดอนนะครับ กลับมาที่ประเทศไทยก็จะไปว่ายน้ำด้วยกันบ้าง พัตต์กอล์ฟหน้าบ้านนะครับ เพราะว่ามีสนามพัตต์กอล์ฟอยู่ที่บ้านร่วมกันบ้างนะครับ ส่วนเวลาที่เป็นกิจกรรมครอบครัวหลักๆจริงๆจะเป็นเวลาทานข้าวครับ เพราะว่าคุณพ่อให้ความสำคัญกับการทานข้าวมากที่สุดนะครับ จริงๆมี walk in wine cabinet นะครับ หลังๆนี้ก็จะใช้อยู่ข้างใน เพราะว่าอุณหภูมิข้างในค่อนข้างดีมากเลยครับ ประมาณ 13-14 องศาเนี่ยนะครับ ชอบอากาศเย็นๆครับ
ตอนนี้ผมทำทั้งหมด 6 บริษัทครับ ก็จะมีก่อสร้าง 2 บริษัท แล้วก็จะมีอสังหา มีการแพทย์ มีด้านขนส่ง แล้วก็มีด้านของ entertainment ตลาดอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ จากทั้งหมด 6 บริษัทเนี่ยจะค่อนข้างสนใจอยู่ที่ด้านก่อสร้าง เนื่องจากว่าก่อสร้างเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทางครอบครัวผมทำมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะ และส่วนตัวเองผมก็จบทางด้านก่อสร้างมาด้วย ด้านการบริหารก่อสร้าง เราก็เลยได้มีโอกาสไปดูงานกับคุณพ่อบ่อยๆ ก็เลยเกิดการซึมซับ ถ้าเกิดบอกว่าฮอตเนี่ยเทียบยากน้องเบสเนี่ยก็คือถ้าพูดถึงหน้าตาเนี่ยแน่นอนก็น่าจะฮอตที่สุด เพราะว่าสูงสุดขาวสุด แล้วก็น่าจะหน้าตาดีที่สุดในบ้าน อย่างคุณบอสเนี่ยเพื่อนเขาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเพื่อนต่างประเทศทั้งราชวงศ์เลยระดับ top ทั้งนั้นทำให้ตารางเวลาเขาค่อนข้างแน่น ส่วนอย่างคุณหมอเนี่ยจริงๆก็ถ้าฮอตเนี่ยผมว่าเป็นฮอตเรื่องหน้าที่การงานเป็นหลักเพราะลูกค้าเยอะก็จะคิวเต็มแน่นทุกวัน
Chelsea Golf Club นี่เป็น Members Only Club นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับ Indoor Golf Simulator จุดเริ่มต้นที่ทำให้เปิด Chelsea Golf Club เนี่ย เพราะว่าผมเห็นว่าสนาม drive หรือว่าที่ที่คนจะฝึกกอล์ฟในตัวเมือง Central London น่ะไม่ค่อยมีมาก ถ้ามันมีคลับอย่างนี้เพื่อเปิดให้โอกาสให้คนได้ฝึก กอล์ฟมากขึ้นเนี่ยก็จะดี เราก็ดูใน option ว่าจะเปิดยังไงให้ มีคนสนใจนะครับก็คือจะเป็น Indoor Golf Simulator Trackman เปิดร้านอาหารเครื่องดื่มเป็นบาร์แล้วก็ทีวีฉายถ่ายทอดสดกอล์ฟผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าเรามีเป็น Members Club ที่คนมีความสนใจชอบอะไรอย่างเนี้ยคล้ายๆกันกับเรา และมาดูได้มาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และมาฝึกได้ด้วยก็จะดี
ตัวผมจบที่ Regent University London ครับ สาขา Global Business หรือว่าอีกชื่อคือบริหารระดับนานาชาติครับ คือตอนแรกผมว่าจะไปช่วยพี่ๆเขาเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมเหมือนจะได้แรงบันดาลใจใหม่ ก็คืออยากจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษฟรีนะครับ เพื่อประชาชนที่ยังไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอ จากการที่ผมได้มีประสบการณ์เรียนต่างประเทศมาประมาณ 10 ปี ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ คนไทยมันยังขาดอะไรอยู่ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผมอาจจะนำมาเติมให้เขานิดนึงได้